สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดูเหรียญ5บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นั่นเองครับวันนี้ในคลิปนี้เราก็จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับใครขออนุญาตนะครับก่อนที่จะดูเหรียญนะครับที่เป็นนะครับเหรียญที่เราจะรับซื้อในคลิปนี้ใครขออนุญาตนะครับตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนักสะสมนิดหนึ่งนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้และส่งเข้ามาทางช่อง Siam Channel ของเราเลยครับซึ่งเป็นเหรียญ5บาทนั่นเองครับหลายคนครับส่งเหรียญที่เป็นขอบแบบนี้เข้ามานี่ครับบอกว่าประเมินราคาให้หน่อยมีราคาหรือไม่นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าเหรียญที่เป็นขอบแบบนี้นั้นนะครับเรายังพบเจอกันได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมเชื่อว่าเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญที่ชำรุดนั่นเองครับซึ่งนะครับจะทำให้ขอบนั้นนะฮะหล่นออกมานะฮะขอบวงในนั้นนะฮะแตกออกมาบริเวณนี้นะครับ เนี่ยฮะเนื่องจากว่านะครับจะส่วนใหญ่เลยนะครับที่พบเจอนั้นจะมีสภาพค่อนข้างที่จะนะครับไม่สวยนะครับจะเป็นสภาพที่เก่าๆแบบนี้หน่อยนะครับเนื่องจากมีการผ่านใช้นั่นเองเหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับแบบนี้นะฮะที่เป็นขอบนะฮะเกินขึ้นมาแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งเข้ามาเยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญ5บาทนะครับที่อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เพื่อนๆสงสัยก็เนื่องจากว่านะครับจะมีการแปลกตาเวลาเราดูนะครับมีความแปลกให้เราเห็นคือนะครับบริเวณของขอบของเหรียญ5บาทนี่นะฮะจะเป็น slope แบบนี้แล้วก็เป็นขอบเกินขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับหลายคนนะครับส่งเข้ามาและสอบถามเข้ามาว่า Siam Channel ครับอาจารย์ครับนะฮะเหรียญแบบนี้รับซื้อหรือเปล่ามีราคาหรือไม่นี่ครับผมต้องบอกว่าเหรียญแบบนี้นั้นนะฮะอาจจะดูแปลกตาหน่อยนิดนึงเพราะว่าขอบนั้นจะเป็นโล้นๆแบบนี้ดูสวยงามแบบนี้ใช่ไหมครับไม่มีขอบเฟืองหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเหรียญนี้ใช่ตกถังเครื่องซักผ้ามาหรือเปล่านะฮะนี่เนื่องจากว่าเป็นแบบนี้ถูกไหมครับเป็นแบบนี้ไม่ถึงขนาดว่าแบบเป็นกลมๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะการวิเคราะห์ของเราคิดว่านะครับอาจจะไม่ใช่เครื่องซักผ้าก็อาจเป็นไปได้แต่ว่านะครับราคาที่เล่นหานั้นไม่มีนั่นเองครับถ้าเป็นเครื่องซักผ้าเนี่ยตรงนี้จะไม่เกินขึ้นมาสังเกตดูสิครับ นี่ฮะยังไม่มีข้อมูลในการเล่นหากันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ดูสวยดีนะครับนะฮะ ก็ดูสวยดีนะครับเห็นไหมครับนะฮะก็เพราะว่ามันมีความแปลกนะครับมีความต่างนะฮะแต่ขอบนั้นนะฮะจะไม่ลึกเข้าไปเป็นขอบปกติแต่จะเป็นสีของเนื้อที่เป็นสีน้ำตาลนี้ยังเต็มเหรียญอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยฮะถ้าชอบก็เก็บได้นะครับแต่ว่าราคาเล่นหาของกลุ่มนักสะสมนั้นเรายังไม่มีข้อมูลว่ามีการซื้อขายกันแบบนี้นะครับ Siam Channel ก็ยังไม่ซื้อนะครับแบบนี้นะฮะที่เพื่อนๆส่งเข้ามานี่ครับนั่นคือเหรียญที่เพื่อนๆส่งเข้ามาแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ฮะบางท่านนั้นไปเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ที่ไม่มีขอบเลยจะเป็นโล้นๆไปแบบนี้ นะครับเพื่อนๆบางคนนั้นก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์หรือเปล่านะครับนี่แบบนี้ฮะเห็นไหมครับที่จะเป็นเหมือนเนื้อเนี่ยนะฮะเวลาเราเอียงเหรียญเนี่ยจะตรงกันไปเลย นะครับจะตรงกันไปเลยนะครับจะไม่มีขอบแบบนี้เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าโดนขูดมาพออาจจะไปโดนทับอะไรสักอย่างนึงอาจจะเป็นรอยรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแบบวิ่งผ่านแบบนี้และทำให้บริเวณนี้หายไป นี่ครับ แล้วเป็นเหรียญผ่านใช้แบบนี้ยิ่งดูง่ายนะฮะเห็นไหมครับจะไม่มีขอบที่อยู่ด้านในถูกไหมครับเหรียญแบบนี้ก็นะฮะต้องบอกว่านักสะสมยังไม่เล่นหากันนะครับถ้าผมให้ผมตีเหรียญนี้ผมตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับเหรียญชำรุดเกิดจากอะไรนะครับก็คือเหรียญที่ผ่านงานใช้หรือโดนกระทำมานั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์จากขบวนการผลิตนะครับจึงทำให้เหรียญนั้นไม่มีราคารับซื้อนั่นเองครับเอาละครับเพื่อนๆครับเรามาดูเหรียญที่ Siam Channel จะประกาศรับซื้อในคลิปนี้เก็บมากรวยมากเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรมาดูข้อมูลกันครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
นี่คือเหรียญ5บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับในคลิปนี้ที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับให้ราคาแพงกว่าปกติอย่างแน่นอนนะครับขายได้จริงที่ Siam Channel ครับมาดูข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ครับเบื้องซ้ายนั้นมีข้อความภูมิพลอดุลยเดชเบื้องขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9นั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้เรียกกันว่าเหรียญพระเศียรใหญ่ครับเป็นขนาดบางนั่นเองครับนะฮะดูคลิปให้จบนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าเราซื้อเหรียญแบบไหนนั่นเองครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรปีอะไรเพื่อนๆครับใครที่มีปีนี้ดูให้ดีนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นนะฮะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแบบนี้ดูสวยงามนะครับมีคำว่าประเทศไทยมีพศบอกคือพศ2557ครับด้านล่างบอกราคาคือ5บาทนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้มีขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับอยู่ที่59ล้านเหรียญนะครับตามข้อมูลที่เราได้รับนั่นเองครับเพื่อนๆครับเชื่อได้ไหมว่าในส่วนของเหรียญนะครับ5บาทนะฮะปี 2557 นั้นจะมีเหรียญบางเหรียญนั้นมีราคานะครับเราก็รับซื้อด้วยนะครับให้ราคาแพงกว่าปกติอย่างแน่นอนครับประมาณ100บาทต่อเหรียญเก็บมากรวยมากครับดูกันง่ายๆนะครับอาจจะมีเยอะก็ได้อยู่ในมือของท่านนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่เรารับซื้อนะครับคือนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันมีคำว่ารัชกาลที่9เหมือนกันครับมีขอบเฟืองไหมเหรียญรุ่นนี้มีครับแต่เพื่อนๆสังเกตดูที่ขอบเฟืองหน่อยนะครับ นะฮะสังเกตดูที่ขอบเฟืองบางขอบเฟืองนั้นนะฮะสังเกตดูนะครับบางขอบเฟืองนั้นนะฮะตรงที่นี่คือเหรียญที่เราจะรับซื้อนะครับดูคลิปให้ละเอียดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่องทางติดต่อไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวขึ้น QR code ให้ครับนี่ฮะบางขอบเฟืองนั้นนะฮะจะมีสีน้ำตาลนั้นเต็มนะครับ นี่ครับ มีสีน้ำตาลนั้นเต็มครับแต่บางจุดนั้นจะเป็นสีขาว เกือบเต็มครับในส่วนของขอบเหรียญนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครมีนะครับลักษณะดังต่อไปนี้นะครับขอบเฟืองดูตรงนี้แล้วนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากนะฮะกองกษาปณ์นะครับจากกรมธนารักษ์นะครับเราไม่ได้ทำขึ้นมาแต่พอเพื่อนๆพลิกกลับมาแค่นั้นแหละนะครับ ในส่วนของเหรียญ5บาทที่เราจะพูดถึงนะครับคือปีนี้นะฮะเป็นปี 2557 นี่แหละนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะฮะถ้าเกิดว่าท่านเจอเหรียญแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ100บาทเรารับซื้อต่อเหรียญนะครับนะฮะเก็บมากรวยมากนะครับในปี 2557 ผลิต 59 ล้านครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้นะฮะสังเกตดูนะครับนี่คือเหรียญที่ท่านพบเจอได้ง่ายใช่หรือไม่ครับ59 ล้านเจอแบบนี้เยอะอยู่แล้วครับแต่เหรียญนี้เพื่อนๆสังเกตดูสิครับท่านสังเกตบริเวณนี้สิครับ เป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากการตัดผิดของแม่พิมพ์หรือแม่ตราครับนะครับเหรียญนี้เลยทำให้นะฮะเนื้อที่อยู่ในขอบนี้นะครับวิ่งเข้ามาในเหรียญครับแบบนี้ครับ เนื้อที่อยู่ในขอบนะฮะนี่ฮะวิ่งเข้ามาในเหรียญแบบนี้ครับเป็นการตัดผิดแต่ออกมาอย่างสวยงามครับเนื่องจากว่ากันว่านะครับเหรียญนี้นั้นนะฮะผมเชื่อว่านะครับ เนื้อที่เป็นเนี่ยฮะเหมือนสังกะสีเนี่ย นะครับสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้พอดีแผ่นสังกะสีสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้แต่ตราแม่พิมพ์นั้นปั๊มเข้ามานะครับทำให้เนื้อนะฮะที่เป็นนะฮะขอบของเหรียญ5บาทเนี่ยเข้ามาแทนที่เนื้อที่เป็นนะครับที่เป็นเหมือนสังกะสีเนี่ยฮะ นะครับแบบนี้นะครับแล้วทำให้เหรียญนี้นั้นดูสวยงามครับเพื่อนๆครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับนี่คือของแท้นะครับระวังนิดนึงนะฮะระหว่างที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆต้องดูให้ออกระหว่างที่เป็นนะฮะเนื้อของเหรียญกับนะฮะเป็นเหรียญชำรุดหรือนะครับเป็นการนะครับ เรียกว่านะครับสีของอย่างอื่นนั้นมาแปะนะฮะแล้วทำให้เหรียญนั้นเสียหายแล้วเกิดนะครับมีสีของ สีของทองแดงออกมานั้นไม่ใช่นะครับแต่เหรียญนี้คือการตัดผิดจากตาแม่พิมพ์เลยนะครับขออนุญาตส่องให้ดู นี่ครับเพื่อนๆครับดูสวยงามครับเหรียญนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะให้ท่านดูอย่างนี้นะฮะนะครับให้ท่านดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่แบบนี้ถึงจะมีราคานะครับไม่ใช่เป็นเหรียญชำรุดมานะฮะ ท่านต้องดูให้ออกนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะสังเกตดูตามที่ Siam Channel บอกนี่ครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่งมาขายได้เลยนะครับในส่วนของปี 2557 นะครับที่เราประกาศรับซื้อในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้ยังรับซื้ออยู่นะครับในส่วนของปี 2551 มีเพื่อนๆส่งมาขายอีก1เหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงมาถึงแล้วนะฮะไม่ได้มีเหรียญ2เหรียญนะฮะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นขวางแบบนี้ในปี 2551 นะครับแต่ถ้าเป็นปี 2553 นั้นเราจะซื้อแพงทันทีครับ แบบนี้นะครับใครมีปี 2551 นะครับหรือปี 2553 ส่งมาขายได้เลยนะครับในส่วนของพระเศียรขวางนั่นเองครับนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่นะครับ Siam Channel นั้นนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้รู้จักกันนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาและก็เหรียญแบบไหนนะครับที่น่าเก็บสะสมนั่นเองครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับใครมีเหรียญที่เราต้องการครับขออนุญาตขึ้นนะครับ ID ให้นะครับมี2 ID ด้วยกันนะครับ ID ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนั่นเองอย่าลืมใส่แอดนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการติดต่อเรานะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับที่ให้เกียรตินะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ